ครับสวัสดีครับจะมารีวิวสินค้ากันนะครับ กับรถพรวนดินเดินตามตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ นี่ เป็นรุ่น YAMMAR YTA600S นะครับ
ตัวนี้ก็ขายไปแล้วนะครับอันนี้มารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับสำหรับคนที่ซื้อ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นสตาร์ท2ระบบนะครับเป็นกุญแจก็ได้นะครับ นี่แล้วก็แบบชุดดึงนะครับ ดึงสตาร์ทไม่ยากอย่างที่คิดนะครับตัวนี้ มีช่วยผ่อนแรงนะครับโดยเป็นวาล์วดึงนะครับ ดึงวาล์วดึงสตาร์ทนะครับ จะมาสาธิตการใช้งานกัน ตัวนี้ครับจะเป็นชุดเกียร์1 2 3 4 5 6นะครับและเกียร์ถอย1 2นะครับ ตัวนี้เวลาพรวนดินนะครับตัวนี้สั่งพรวนดิน จะถูกล็อกเกียร์ถอยไว้นะครับเกียร์ถอยจะใส่ไม่ได้นะครับ เพื่อ safe ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวสั่งตึงสายพานนะครับช้าเร็ว และตัวนี้นะครับ ผลักไปข้างหน้านี่นะครับเป็นช้า ดึงมาข้างหลังเป็นเร็วนะครับส่วนตัวนี้เป็นเบรกมือ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคันเร่ง เวลาสตาร์ทเครื่องให้เร่งคันเร่งด้วยนะครับ เวลาดับเครื่องก็ผ่อนสุดเลย มาแล้วจะสาธิตการใช้งานกัน
เดี๋ยวเบื้องต้นจะแปะภาษาไทยให้นะครับอันนี้เอามาลองใช้งานก็ยังไม่ได้แปะเนาะเดี๋ยวเอาไปล้างอีก
ใช่ครับ
ครับ
นี่นะครับ ดึงวาล์ว
ไฟหน้าก็ติดนะครับ ปรับลึกตื้นก็ปรับที่ตัวหลัง
ตัวนี้จะเป็นปรับลึกตื้นนะครับ อยากพรวนลึกก็ปรับมาเลยนะครับ นี่
แรงเอาเรื่องอยู่นะ
แรงครับแรง ขอแนะนำให้พรวนดินใช้เกียร์หนึ่งนะครับ ใช้รอบช้าดีกว่านะครับ ส่วนสองฝั่งนี้นะครับจะเป็นบิดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ก็แรงสุดยอดนะครับ แล้วก็ โอเคก็เท่านี้นะครับ
แล้วก็น้ำมันเครื่องกับน้ำมันเกียร์ ลืม ดับก็เบาดับนะครับตอนนี้
ตัวนี้นะครับน้ำมันเครื่อง W40 เหมือนกันนะครับจุดเติม นะครับมีเลขบัสอยู่ในตัวส่วนน็อตสีแดงเป็นน็อตถ่ายนะครับ จุดเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ต่อไปเป็นน้ำมันเกียร์ W90 นะครับนี่ จุดเติมนะครับ ฝาใหญ่นี่เลยจุดถ่ายจะอยู่ด้านล่างนะครับสีแดง
มีน็อต QC ไว้อยู่แล้วนะครับ
อยู่ฝั่งนี้นะครับ
ฝั่งนู้น
นี่เลยนะครับ
น็อตสีแดงนะครับ
มีน็อต QC อยู่นะครับ เติมเข้าไป 3.2 ลิตรนะครับ และโรตารี่ใช้น้ำมันเกียร์เบอร์ 90 เช่นเดียวกันจุดเติมนะครับนี่จุดถ่ายอยู่ด้านล่างเป็นน็อตตัวใหญ่เลย
ฝาเหลือง น็อต QC เหมือนกัน
ใช่ครับ
QC ไว้หมดแล้วนะครับ
ส่วนตัวนี้นะครับปรับช้าเร็วได้นะครับตามความเหมาะสมเลยใช้จาระบีอัดนะครับตัวนี้เป็นโซ่
โอเคครับ
นะครับ